สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่539นะครับ539นะครับมีพระเก็บพระสะสมมาแบ่งปันครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ EP นี้นะครับรายการละ200 บาทนะครับ539นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084-903-7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับหมายเลข1นะครับ หลังเป็นคล้ายๆรอยกระดานนะครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายหมายเลข1ครับ ต่อไปหมายเลข2นะครับ หมายเลข2เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ เก่านะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยเก่านะครับสภาพสวยนะครับ หมายเลข3เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันครับนี่นะครับ มีมวลสารนะครับเป็นเม็ดๆก้อนๆครับมวลสารครับ หมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนหมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือนะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ น้อยวัดธรรมศาลานะครับ หมายเลข5นะครับ หมายเลข6ครับเป็นเหรียญพระอาจารย์กงมานะครับสายกรรมฐานนะสายหลวงปู่มั่นนะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ อาจารย์กงมานะครับ นี่สภาพสวยนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ปี26นะครับรุ่นใต้ร่มเย็นนะครับ พี่ออกม่วงนะครับ หมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข8นะครับเนี่ยผิวขรุขระนะครับ หมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ มีรอยแต่งตะไบนะครับ หมายเลข9นะครับ จอบหลวงพ่อไปนะครับ หมายเลข10นะเป็นรูปหล่อโบราณนะหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อทบนะครับหมายเลข10นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ ชินราชนะครับก้นตอกโค้ดนะครับ12นะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี้ไก่นะครับ พ่อปานนะครับ สภาพยังสวยนะครับ13นะเป็นจตุคามนะครับเท้าจตุคามนะครับ นี่ครับมีหมายเลขนะครับ หมดกิ่งมีหมายเลขนะครับเท้าจตุคามนะครับ14นะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะครับ เป็นเนื้อดินครับ แผนหลวงพ่อโหน่งวัดโขงดันครับ15นะเป็นลีลาหลวงพ่อโหน่งเนื้อดินเผาเหมือนกันเป็นเนื้อดินครับ ลีลาหลวงพ่อโหน่งหมายเลข15นะครับ16นะเป็นพระร่วงทรงเกาะนะครับ พระร่วงทรงเกาะเนื้อชินตะกัวนะครับเนี่ยนะครับ พระร่วงทรงเกาะเนื้อชินตะกัวหมายเลข16นะครับ หมายเลข17ครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหมายเลข17นะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับนี่ครับ เป็นเหล่าโบราณนะครับ มีคราบเบ้าคราบดินนะครับดำนะครับ18นะครับเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ ลงรักนะครับเนื้อผงลงรักนะครับ19นะครับเป็น หลวงพ่อผาดนะครับวัดดงตาลพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อผาดวัดดงตาลครับ20นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ พระวิเชียรโมลีนะครับกำแพงเพชรนะครับ พระวิเชียรโมลีนะครับ21นะครับเป็น พ่อจรัญนะครับ พระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อจรัญนะครับพิมพ์กวางนะครับ22นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหล่อโบราณนะครับตอกชื่อนะครับ หมายเลข23นะครับเป็น ท้าวเวสสุวรรณครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดเกตุมนะครับเนี่ยครับ วัดเกตุมนะครับ หมายเลข24เป็นตะกรุดเก่านะครับด้านในเป็นผงนะครับ ข้างนอกเป็นทองแดงนะครับแล้วก็ถักเชือกนะครับลงรักนะครับด้านในมีเป็นผงนะครับเนี่ยครับ เป็นผงหรือเป็นไม้เนี่ยครับ ผงนะครับเนี่ยครับ เป็นคล้ายๆไม้คล้ายผงนะครับเนี่ยครับ200 บาทครับสนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ